ครับเพื่อนๆ
โต้จะไปไหนครับ
เรามาที่ป่าครับ
ครับผม
ป่าที่ไหนเอ่ย
ที่พิพิธภัณฑ์ ไดโนเสาร์ หอย
พิพิธภัณฑ์
ล้านปีใช่ไหมลูก
พิพิธภัณฑ์หินหอยหินล้านปี
พิพิธภัณฑ์หินหอยหินล้านปี ไปเลย
อะไรอ่ะ
มอส มอส
มด
ไหนครับ อืม หอยอโต้ มีไดโนเสาร์ด้วยลูก นั่นไง ไปแล้วลุย
เฮ้ยไดโนเสาร์นี้ทำไมหน้าตาตลกจังเลย
เฮ้ย
<laughs>
หน้าตาเหมือนหัวคนเลย
นี่อโต้มีหางหนามด้วยอยู่นี่ลูก อีกหนึ่งตัว อันนั้นตัวอะไรนะ มีบินได้นะ
ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อละตัว
<laughs> บินไปดูสามเขาแล้วใช่ไหมน่ะ สามเขากับคอยาวหรือเปล่าใช่ไหมนะ
ไปผสมกับอันนี้แล้วไปทำ ไปเลยไปเลย หินล้านปี เหรอ
อืมครับเพื่อนๆเจอ เจอ เจอกันใหม่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เจอกันใหม่ เจอ กัน นอน